สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์ป้อมจะมารีวิวเครื่องมือนะครับ ที่ชื่อว่า เอส เค เอส Solid Tool นะครับ เอส เค เอส Solid Tool นะ เป็นเครื่องมือ Solid นะครับ ที่ออกแบบมาที่บอกเลยว่าต้องว้าวนะครับ ต้องว้าวเลยนะถ้าไม่ว้าวนี่มีงอนนะทุกคนลองติดตามดูนะ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ทุกคนต้องว้าวแน่นอน แล้วก็ผมบอกเลยว่าจะช่วยทุกคนทำงานเร็วขึ้น แบบประเมินค่าไม่ได้อะ ถ้าใครทำงานโมเดลสามมิตินะครับ แบบจริงจังนะ ดูคลิปนี้ให้จบนะ มันเปลี่ยนชีวิตได้แน่นอน ผมบอกกันเลยว่าเครื่องมือตัวนี้เปลี่ยนชีวิตได้แน่นอน โดยเฉพาะสายที่ใช้งาน Building Structure หรือสาย Profile Builder สาม ก็ได้ หรือสายที่สร้างโมเดลละเอียดอะอะไรก็ได้ครับ แต่แนะนำว่าลองดูนะ ถ้าใครใช้ ที ดับเบิลยู เอส Building Structure ทู เนี่ย หรือ Building Tool ของอาจารย์ป้อมนะครับ ดูคลิปนี้จบ ถ้าใครชีวิตได้เปลี่ยนนะ คอมเมนต์ไว้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการใช้งาน Solid Tool นะ นะครับ ขอแนะนำก่อนนะว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ เราจะมีการสอนสดนะครับ โดยอาจารย์ป้อมเองนี่นะครับ สอนการใช้งานเครื่องมือ Extension Lab นะครับ ซึ่ง Extension Lab นี้นะครับ จะมีเครื่องมือที่ชื่อว่า Solid Tool แจกฟรีให้กับทุกคนนะครับ ก็ลองติดตามนะครับ เครื่องมือ Solid Tool นะ ช่วยงานให้ดีมากๆครับ ก่อนที่เราจะมีชีวิตที่ดีๆนะครับ เราต้องมาดูปัญหาที่ทำให้เรามีชีวิตไม่ดีก่อนนะครับ คือในโปรแกรม SketchUp เนี่ย มันมีเครื่องมือที่ชื่อว่า Solid Tool อยู่แล้วนะครับ แต่ Solid Tool เนี่ยที่มีกับ SketchUp เนี่ยนะครับ มากับ Sketchup เนี่ยมันมีปัญหาครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีกล่องสี่เหลี่ยมอันนึงนะ ผมคลิกรัวนะครับ คลิกขวา Make Component ผมตั้งชื่อว่า Box Box หนึ่ง นะครับ อันนี้ อันนี้คือ component นะ box หนึ่ง แล้วผมก็มีอีกกล่องหนึ่งแล้วกัน ผมก็ตั้งชื่อ make component นะครับ ตั้งชื่อว่า box สอง อ่ะ ให้เห็นก่อนนะว่าตอนนี้ผมมีสองอันนะ box หนึ่ง แล้วก็ box สอง อันนี้น่ามีชื่ออะไร อะไรผิดบางอย่าง เดี๋ยวผมขอ เข้าไป ตั้งใหม่ก่อน box หนึ่ง โอเค ก็ตอนนี้เรามี box หนึ่งนะครับ แล้วก็ box สอง box นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมทาสีนิดนึงนะ ให้มันต่างกันนิดนึง เดี๋ยวจะว่ามันเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทา ทาสีนิดนึง ให้มันต่างกันนิดนึง จะได้เห็นว่ามันคนละตัวกัน โอเค นี่คือบล็อกหนึ่งบล็อกสองนะครับ เอาละ ถ้าผมน่ะอยากจะให้มันตัดกัน อย่างเงี้ยครับ อ่า บล็อกหนึ่งกับบล็อกสองนะ ตัดกันแบบนี้ครับ ในโปรแกรม SketchUp เนี่ย มันจะมีคำสั่งที่เรียกว่า Solid Tool ซึ่งเมื่อออกคำสั่งตัดแล้วครับ กรณีนี้นะ trim หนึ่ง trim สอง ชิ้นงานเนี่ย มันจะตัดกันได้แบบนี้ครับ โอ้โห นะ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะฝากรอยไว้ตรงนี้ด้วยนะ <laughs> แต่ชิ้นงานที่ทำให้ตัดนะครับ มันยังเป็นบล็อกสองอยู่ แต่ชิ้นงานที่ตัดแล้วครับ มันคือ difference ครับ ความหมายคือเราเสีย attribute แล้วก็ทำลายชื่อพร้อม data ทั้งหมดที่มีอยู่ในบล็อกสอง บล็อกหนึ่งไปเลยครับ และแบบนี้จึงไม่ work ถูกไหมครับ ในการทำงานขั้นสูงเนี่ยอย่างเงี้ย คงไม่มีใครต้องการใช่ไหมครับ และเนี่ยคือปัญหาของ Solid Tool ครับ เราปิดไปเลยครับ อันนี้คือแย่มากๆ ชีวิตไม่ดีเลยนะครับ ต่อไปครับมันจะมีปลั๊กอินตัวหนึ่งนะที่อยู่ใน Extension Warehouse ครับ เรียกว่า Eneros Solid Tool ครับ Eneros Solid Tool เนี่ยนะครับ แหม มันแก้ปัญหานี้ได้ดีมากนะ มันจะช่วยให้เราครับ ตัดชิ้นงานครับ นี่เลย หนึ่ง ตัดสอง โอเค นั่น subtract ไม่ใช่ เราต้องเอา trim ครับ หนึ่ง trim สอง และนะครับ มันจะตัดกันแบบนี้ครับ และข้อดีคือมันจะ make unique ให้เราครับ แล้วชื่อข้อมูลนะครับ มันจะยังอยู่ด้วยนะครับ ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือว่านะครับ มันจะไม่มีผลต่อชื่อที่เราตัดนะครับ เข้าใจไหมครับ เนี่ย อย่างเงี้ย มันจะไม่มีผลต่อชื่อที่เราตัดนั่นเองเนี่ย ชื่อยังยังอยู่นะครับ ข้อมูลยังอยู่นั่นเองเนี่ย มันดีตรงนี้แหละ แต่ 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 ข้อเสียที่แหมสำคัญมากนะครับ ที่เราอยากจะบอกนะว่าเครื่องมือตัวนี้มันยังตอบโจทย์ไม่ได้ครับ คือเวลาเรามีการซ้อนกันของ Object ครับ ในการทำงานจริงถูกไหมครับว่าเป็นไปได้ว่าเราอาจจะ make group ไว้ด้วยกันแบบนี้ถูกไหมครับ แล้วเรา make group ด้วยกันแบบนี้ครับ คือชิ้นงานเนี่ยมันเป็นกรุ๊ปแบบนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ มันเรื่องปกติที่เราจะต้องทำแบบนี้นะ การตัดกันเนี่ยทำได้ไหม เรามาดูนะครับ สมมุติผมใช้คำสั่ง enroll solid tool นะ กดจึ๊บ จึ๊บ มันไม่ตอบโจทย์นะครับ โอเค พอนึกออกใช่ไหมครับว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ครับ มันมันไม่ตัดกันอะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เอาละดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเรามีความฝันว่าเวลาทำโมเดลครับ แล้วชิ้นงานนั้นเนี่ยมันตัดกันได้แม้เป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ป เพราะการทำงานส่วนใหญ่ของมืออาชีพครับ มันเป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปถูกไหมครับ ดังนั้นเองดูเครื่องมือตัวนี้ครับ นะ โอ้โห นะ solid trim หนึ่ง โดนตัดจึ๊บ แล้วกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปโดนตัดครับ ทันทีแบบนี้ครับ ดังนั้นเองเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าการทำงานแบบมืออาชีพนะครับที่ตัดพร้อมกันเลยอ่ะเหล็กหลังคาตัดพร้อมกันทั้งหมดเลยอาคารโครงสร้างเสาตัดอาคารทั้งหมดเลยคอนโดมาตึกใหญ่มากเอาตึกมหานครอ่ะเราสามารถตัดเสากับคานทั้งตึกพร้อมกันได้ นี่แหละครับคือการก้าวข้ามวันเดิมๆอาจารย์ป้อมมอบเครื่องมือตัวนี้ให้ครับ Solid Tool เวอร์ชันบ้าน SketchUp ครับมันจะยกระดับการทำงานชีวิตดีรออยู่ครับลองมาดูกันเลยนะมันเจ๋งแค่ไหนครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับโยนไปก่อนนะนี่ไม่เอาละทิ้งไปเลยนะโอ้โหเอ็นอรอสนะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เรามีของที่ดีกว่าครับ อ่ะก่อนอื่นเลย Extension Lab หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับคลิก Extension Lab เลยเครื่องมือ Solid Tool โผล่มาละนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโมเดลด้วย ที ทู เอส Building Structure Tool นะ โอเคแล้วดูนะว่ามันช่วยงานยังไง ผมจะเอาแบบยากๆเลยเอาเอาเป็นห้องขนาดสี่คูณสี่เป็นห้องแถว ง่ายๆนะครับ สี่คูณสี่แล้วก็ผมต่อเนื่องกันยาวๆเลยนะแบบนี้ อ่า แล้วก็ต่อแบบนี้นะครับยาวๆไป เราก็ แบบนี้เลย คูณไปเลยสิบเอ็ดตัว นี่คือห้องแถวชุดใหญ่เลยครับ แต่แล้วมาทุกคนรู้เนาะว่า Building Structure Tool เนี่ย มันนะครับทำงานแบบนี้นะมันให้เราไปดาวน์โหลดฐานข้อมูลนะครับ อ่ะผมเอาเป็นมาตรฐานจิตก่อนแล้วกัน นะครับจริงๆมีของไทยด้วยนะ แล้วก็ จากนั้นมาเราก็มาสร้างเป็นคล้ายๆกับโปรแกรม บิม ครับ คือกำหนดนะครับ class ไอ เอฟ ซี นะก็เป็น footing ก่อน อ่าเป็น footing ก่อน แล้วก็มาเลือก property นะครับเลือกขนาดอันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีสอนในวันที่ยี่สิบเก้านะครับสอนสดนะใครไม่เคยเรียนรู้ก็ลองมาดูนะครับก็เป็น footing จากนั้นก็เลือกขนาดครับหนึ่งร้อยต่อ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพัน คูณกับ สองร้อยห้าสิบนะครับจากนั้นก็กำหนดเลย เอฟ หนึ่ง คลิกรัวนะครับจากนั้นมากำหนดตำแหน่งมัน ลบหนึ่งนะระดับกด apply all โป้งเดียวครับฐานรากมาเลย จากนั้นก็ไปที่คลาสเสานะคอลัมน์ จากนั้นคอลัมน์เสร็จนะครับเราก็มา property จากนั้น property มาเราก็ตั้งชื่อ จี ซี หนึ่ง อะตอมอ จี ซี หนึ่ง ง่ายๆครับ จี ซี G จี ซี หนึ่ง จากนั้นเลือกนะอันนี้โชว์ให้ดูนะครับว่า ทุกคนดูไปก่อนนะอันนี้ไม่มีอะไรมากนะก็เลือกขนาดอ่ะสองร้อยคูณสองร้อย แล้วก็เสาเป็น จี ซี หนึ่ง สูงเมตรสี่สิบ อ่าตำแหน่งระดับเท่าไหร่ ลบหนึ่งนะครับ วางบนฐานรากพอดีลบหนึ่ง ก็กด apply all ครับ มันก็สร้างเสาทันทีเลย <laughs> ง่ายไหมนะครับอาจากนั้นมาเสาชั้นต่อไปครับ ก็เป็นเสา ซี หนึ่ง นะครับ ซี หนึ่ง ก็ชั้นเดียวพอละนะครับ แล้วก็สูงสักสามเมตร หกสิบแล้วกัน สามจุดหก ครับ แล้วก็วางที่ระดับบวก ศูนย์จุดสี่ นะ วางบนเสาตอหม้อกด apply all ครับ เสร็จละ จากนั้นสุดท้ายเป็น beam แล้วกัน beam นะครับ beam นะ beam ก็เป็น หน้าตัด beam นะครับ เอาเป็น สองร้อยคูณสี่ร้อย นะครับ ง่ายๆเลย เอาไป จัดไป อ่าเป็น ground beam จี บี หนึ่ง นะครับ อยู่ระดับเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ โอ้โห ชีวิตดีๆ กด apply all ครับ เรียบร้อย เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวยังไง building tool นี้มันทำได้ดีกว่านี้ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว โอ้โห ทุกอย่างมีชื่อ มี attribute หมดครับ แล้วเนี่ย คือเครื่องมือที่ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาคือ ปกติการทำงานเนี่ย เราจะ ชอบ make group ไว้ด้วยกันถูกไหมครับ เพราะว่าคงไม่มีใครอยากจะแบ่งอ่ะอันนี้เสาตอม่อไว้ด้วยกันตรงนี้ เพราะถ้าแยกแล้วมันก็จะเหนื่อยถูกไหมครับ ในการจัดการโมเดลนะ อย่างนี้ครับ แล้วก็คานไว้ด้วยกันแบบนี้ นี่ครับ แบบเนี้ย อ่า นี่ครับ เนี่ยแยกกันหมดละ แล้วเวลาเราทำงานเนี่ยครับ building tool เนี่ย มันจะมีปัญหานิดนึงคือไอ้ตัวคานเนี่ย มันจะเนื้อมันจะกินเข้าไปในเสา center แบบนี้ครับ การมาตัดทีละตัวเนี่ยมันเหนื่อยใช่ไหมครับ ทุกคนนึกออกไหมครับ มันจะเหนื่อยนะ เพราะว่าถ้าแบบเงี้ยมันก็ไม่ work ถูกไหมเพราะว่าปริมาณคอนกรีตมันก็เกินถูกไหมแล้วก็ดูไม่ดีด้วย ดูนะครับ เนื่องจาก เอส เค Solid Tool ครับ ออกแบบมาแบบนี้ครับ trim อ่าชีตคือตัวโดนตัดใช่ไหมครับชีตคือตัวอะไร ตัวคาน จากนั้นมีดคืออะไรครับ คือเสา แม้มันจะกรุ๊ปไปด้วยกันครับ เราไม่กลัวครับ กดคลิกเดียวครับโป้ง โปรแกรมครับ จะออกคำสั่งตัดเสากับคานทั้งหมดออกจากกันเลย edit delete guide โอ้โห save time มหาศาลเลยครับ เห็นไหมครับ จบเลยครับทันที นี่แหละครับ จบแล้ว แต่ก่อนนี้ต้องตัดทีละอันทีละอันครับ เสียเวลามาก อ่ะลองมาดูต่อ ลองผม make group ไปด้วยกันเนี่ย นี่งานโครงสร้างนะ ทั้งหมดเนี่ย make group ไปด้วยกัน นี่คืองาน structure แล้วเราต้องการทำพื้นสำเร็จ สมมุติตรงนี้ครับ คือพื้นสำเร็จ พี เอส แล้วโครงสร้างของเราเนี่ย มันกรุ๊ปไปด้วยกันหมดแล้วครับ จุดหนึ่ง ผมคลิกรัวนะ คลิกขวา make group ผมตั้งชื่อนะว่า พี เอส พี เอส ตอนนี้อันนี้คือ พี เอส เห็นไหมครับ คราวนี้ไม่ตัดยังไงครับ โอ้โห อ่ะผมเอานี้มาแล้วกัน การตัดตรงนี้ มันจะเหนื่อยนะ เพราะว่ามันเป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปไง ไม่ต้องกลัวครับ เราเลือกได้ครับ กดตัวนี้ครับ อ่ะกดคำสั่ง ตัดครับ solid trim กดตัวนี้นะ คลิก ชิปค้างไว้ เลือกตัวนี้ ชีตครับโดนตัด แล้วก็กดมีดครับทั้งทีเดียวเลย โครงสร้างทั้งหมดที่ซ้อนกันตัดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม คลิก เรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับ เราก็จะได้พื้น ที่โดนตัดครับ โอ้โห ตัวนี้ครับ โอ้โห edit delete guide นะครับ ลบออกให้หมดครับ เรียบร้อย ต่อไปนะครับแหมเมื่อทำพื้น พี เอส เสร็จแล้ว เรามาดูพื้นที่วางอยู่บน เอ่อไม่ อาจจะเป็นการสลับก็ได้นะครับ ก็คือมันจะแทรกอยู่ระหว่างคานเนี่ย อย่างเงี้ยครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เอา เอาพื้นหล่อที่แล้วกันนะนะครับ ก็ดึงลงไป สิบเซนจุดหนึ่ง ตั้งชื่อว่า make group นะ ตั้งชื่อว่า เอส หนึ่ง ดูนะครับ ชีวิตดีดีครับ โอ้โห ดูนะ อ่ะ นี่เรามีคานใช่ไหม เราก็ออกคำสั่งครับ เลือกตรงนี้นะ กด trim แล้วก็เอามีดตัด จึ๊บ มาตัดแล้วครับ เห็นไหม พื้นของเราจะแยกแบบนี้ครับ ด้วย plugin ตัวอื่นนะ อย่างเช่น split นะครับ Curic Split นะครับ อ่ะ ตั้งให้ดูนะ Manager แล้วก็ใช้ plugin อื่นร่วมนะ ตัว plugin ฟรีๆเยอะแยะ split นะครับ split เนี่ย split ที่เราเคยใช้อยู่นะครับเนี่ย split geometry เนี่ยนะ ดูนะ โอ้โห แล้วดูนะ กด split geometry ครับ Curic split geometry เนี่ย เราก็แค่กด split นะ จากนั้นเนี่ย พื้นทั้งหมดนะครับ มันก็จะแยกออกจากกันเป็นกรุ๊ปเลย เนี่ย ไม่ต้องเสียเวลานะ ดังนั้นเองเนี่ย การทำโมเดลที่ซับซ้อนนะครับ มันจะง่ายขึ้นมากๆเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย เสร็จละ แต่ก่อนนี้จะยากมากๆนะครับ อ่ะ เราดูผนังไหม อ่ะ สมมติตรงเนี้ยมีเป็นห้องนะครับ อ่ะ ผมทำผนังภายนอกให้ดูนะ กดเนี่ย เนี่ย ผนังภายนอกอย่างเงี้ย อ่ะ เอา ประมาณนี้นะ แล้วผมก็ดึงมาตรงนี้ เนี่ย พุทพูลงมา ปึ๊บเข้าไปให้อย่างเงี้ย จากนั้น make group ครับ นะ ง่ายมากๆนะครับ อ่ะ เมื่อได้ เมื่อได้ผนังเสร็จแล้วครับ เราก็ออกคำสั่งตัดสิครับ โอ้โห ง่ายมากก็ เราก็ออกคำสั่งตัดเลยครับเนี่ย อ่า ก็กด trim เนาะ กดผนังก่อน แล้วกดโครงสร้าง ปั๊บ มันก็จะแบ่งผนังทั้งหมดออกเลยครับ แล้วก็กดคำสั่ง split นี่ครับ enter แล้วก็ตั้งชื่อว่า wall โอ้โห เห็นไหมครับ เรียบร้อย นี่ผนังมาแล้ว easy and fun ครับ ระเบิดออก explode ต่อไปดูนะ สมมุติถ้าเรามีหน้าต่างครับ อยากเจาะหน้าต่าง นี่ครับ ดูอีกนะนี่หน้าต่างนะ สมมตินี่หน้าต่างนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย อ่า หน้าต่าง แล้วเราอยากเจาะครับ มันจะมีคำสั่งอีกนะ ดูนะ อันนี้ solid ง่ายๆ นี่ทำเหมือนทุกอย่างนะ ทำเหมือน solid ทุกอย่างเลย แต่ตัดซ้อนกันได้นะครับ ไม่ยากเลยนะ ตัดแล้วนะ อ่ะเมื่อสร้าง face เสร็จแล้วนะครับเราก็อย่างเงี้ยนะคลิกผนังสองอันนะ แล้วมีคำสั่งนะครับอีกอันนึงนะนี่ดูนะกดตรงนี้ครับเนี่ย face trim แปะตรงนี้ครับเห็นไหม จะมีกล่องขึ้นมาให้กดแท็บหนึ่งครั้งเป็นสีแดงครับแล้วก็กดคลิกโป้ง มันจะตัดให้เราเลยครับทันทีครับ โอ้โห ทะลุทุกอย่างหมดเลยนะอย่างง่ายดายแบบนี้ครับ เนี่ยแหละครับคือหลักการง่ายๆในการทำงานครับเราสามารถจะเจาะอะไรก็ได้อย่างรวดเร็วเลยครับ อันนี้ธรรมดาไปนะ ดูนะครับลองดูในส่วนที่เป็นหลังคาครับ ดูนะ เนี่ย สมมติเราใช้ หนึ่งพันหนึ่ง บิตนะทุกคนดูนะครับนี่อ่ะ อ่ะเราสร้างหลังคาขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่ง บิตเนี่ย เนี่ยครับ อ่ะเนี่ย ได้แล้วนะคลิกขวา export ออกนะครับเนี่ยได้ละหลังคา จากนั้นตรงนี้เราก็ใส่เหล็กอ่ะคลิกขวา explode แล้วเรื่องดูนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเราสามารถทำได้หมดเลยนะ อ่ะดูนะหนึ่ง ผมผมกดจันทันหนึ่งนะ อ่ะเรียบร้อยได้ละ เนี่ยนี่คือโครงหลังคาของเราทั้งหมดครับ ผมไม่กุ้มไปด้วยกันนะ ดูนะครับ เนี่ย จากนั้นนะสมมตินะครับ โซนนี้ นะครับเป็นถังน้ำ เนี่ยครับโซนนี้เป็นถังน้ำ แล้วเราจะต้องนะครับตัดออกครับสมมตินะ ดูนะครับง่ายแรงมากนะกดหลังคาครับกด trim กด face อ่าตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กดหลังคาครับกดตัวนี้ครับนี่ครับ face trim โอเค อ่ะ login ต้อง login มหาลัยก่อน <laughs> นิดหนึ่งเอออ่ะกด face trim ครับจากนั้นกดที่ข้างบนครับกด tab หนึ่งครั้ง คลิก และตอนนี้ครับ เห็นไหมครับทุกคน มันจะตัดทุกอย่างให้ทันทีครับ เสร็จเลยครับอย่างง่ายดายครับจบแล้วครับ และนี่ครับคือ Solid ครับ ลองติดตามเลยนะเนี่ยลองใช้กันเลยฟรีครับนะ Sketch University ครับ เอ Lab ครับผม